สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้ของลายเซ็น จะมาคุยในประเด็น เรื่องของวันขึ้นปีใหม่แล้วครับ และส่งท้ายปีเก่า ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ EP นี้จะเป็นประเด็นของเรื่องการสวัสดีปีใหม่และส่งท้ายปีเก่าแล้วครับ ปีเก่าก็คือ 2567 และปีใหม่ ที่มาถึงในวันนี้แล้วนะครับคือวันที่1นี้ก็คือ 2568 ครับ หลายท่านก็ต้องยอมรับแล้วครับ ว่าช่วงปีที่ผ่านมานั้น ค่อนข้างจะ ประสบกับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ประสบปัญหากับการดำรงชีวิต ในการดูแลค่าครองชีพในการที่จะต้อง ใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวหรือครอบครัวก็ตาม ดังนั้นเพื่อนๆคงมีภาระที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่กับผมเองต้องขออนุญาต นำเรียนกับเพื่อนๆและ FC ของพศลายเซ็นว่าที่ผ่านมานั้น ก็ยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังในช่วงของปีใหม่ หรือปีต่อๆไปแล้วครับว่าการดำเนินชีวิต ต้องไม่ประมาทครับ ไม่ประมาทอย่างไร เอาเป็นว่าการเดินทางในช่วงปีใหม่ แน่นอนครับหลายท่านต้องเดินทางหลายท่านจะต้อง ขับรถไปเองก็ตาม ดังนั้นการสังสรรค์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ท่านก็คงต้องใช้ความระมัดระวัง ถ้าจะดื่ม ก็ดื่มเฮฮาอยู่ที่บ้านครับอย่าขับรถ หรือการเดินทางนั้นจะต้องวางแผนการเดินทางจะต้องดูแลสภาพของรถยนต์ ว่ามีความพร้อมหรือไม่ และขณะเดียวกันสิ่งที่ทุกท่าน และคนขับรถเอง จะต้อง ระลึกอยู่เสมอว่าการขับรถ ต้องไม่ประมาท นี่ก็เรื่องการประมาทนะครับ ในการดำรงชีพ งั้นเราจะต้อง ไปเยี่ยมญาติก็ดี จะไปพบปะเพื่อนฝูงก็ดีจะไป ฉลองปีใหม่ก็ดี ต้อง ไปด้วยความไม่ประมาท และเพื่อนๆ FC ทุกท่านละครับ หลายๆท่านก็คง อาจจะ มีภารกิจในการเดินทางแล้วครับ และอาจจะต้อง ไปสังสรรค์ กับญาติก็ดี หรือกับเพื่อนพ้องก็ดี ก็แล้วแต่ท่านจะสะดวก ดังนั้นในช่วงของเทศกาลนี่แหละครับ มันมีทั้งความสนุก ความสุข ความสดชื่น บางครั้งมันจะสอดแทรกเข้ามาคือความทุกข์ ถ้าเกิดความประมาทเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องการเดินทาง ไม่ว่าจะเรื่องของ อะไรที่จะเกิดโดยไม่คาดคิด งั้นใน EP นี้กับผมเองดึงถือโอกาส มาสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆนะครับ กับ FC ที่มาติดตามชมในช่องของพศลายเซ็นในเรื่องของลายเซ็น ก็ย้ำอีกทีแล้วครับว่า เรื่องของลายเซ็นนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ก็ผมเอง นำองค์ความรู้ ที่ได้ ฝึกฝนก็ดีและเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ก็ดี ก็จะนำมาบอกเล่าบอกกล่าว และก็ได้รับความเห็นจากเพื่อนๆหลายท่านด้วยกัน ที่เข้ามาทักทายและมีข้อชี้แนะก็ดี ดังนั้น เรื่องของลายเซ็น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าใครเชื่อก็ลองนำไปใช้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมีเจตนาและตั้งใจอย่างแน่ๆก็คือ การให้ลายเซ็นของผม การมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆที่ขอมา เราจะไม่คิด ค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด ขอให้ท่านช่วยกดติดตามช่องของพศลายเซ็น หรือจะแคปหน้าจอมาให้ หรือจะกดไลค์กดแชร์ก็ดี และท่านบอกชื่อนามสกุล แล้วผมจะส่ง ให้ท่านได้ทราบทางช่องของพศลายเซ็นใน EP ถัดไป งวดนี้ก็มีค้างอยู่ประมาณสัก10 ถึง 20 ท่านด้วยกันนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ส่งมอบลายเซ็นให้ ต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะช่วงใกล้สิ้นปีที่ผ่านมานั้น ก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ ไม่มีเวลาที่จะมาทำช่องของ YouTube ในการลงเรื่องลายเซ็น ดังนั้นเดี๋ยวใน EP ถัดไปจะทยอยส่งมอบลายเซ็นให้ละครับ เมื่อกี้บอกนำเรียนแล้วครับ ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องก็ดีของพศลายเซ็น ท่านบอกชื่อนามสกุลมา ผมจะไม่ ลงรายละเอียดเรื่องของนามสกุล จะไม่บอกว่าท่านมีอาชีพอะไร บางท่านก็บอกอาชีพมาก็ดีครับ หรือจะแจ้งวันเดือนปีเกิดมาผมก็เก็บเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ ดังนั้น จะเรียนเฉพาะชื่อผ่านทาง EP ทางลายเซ็นนะทางช่องลายเซ็น นั้นท่านแคปหน้าจอไว้แล้วไปฝึกฝนเยอะๆครับ ไปลองฝึก ฝึกแล้วน้ำหนักมือของท่านจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ลายเซ็นของท่าน จะเป็นแนวนี้ล่ะ และท่านชอบด้วย ถ้าชอบถึงนำไปใช้นะครับ สิ่งที่ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า อาจจะไม่เหมือนกับที่ผมส่งไปเป็นตัวอย่าง แต่พอลายเส้นตวัดแล้ว อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ดีอยู่ในหลักการที่ท่านพอใจ ท่านนำไปใช้ได้ เพื่อนๆหลายท่านบอกเอ๊ะจะมีเลิกอะไรไหมในการเปลี่ยนลายเซ็นเอาความสะดวกของท่านเป็นหลักครับ เพราะว่าลายเซ็นเนี่ยเวลาท่านเปลี่ยน มันจะมีผลทางธุรกรรมบ้าง ที่เกี่ยวกับการเงินอย่างเงี้ยท่านอาจจะต้องไปแก้ไขลายเซ็นในเรื่องของสมุดบัญชีอะไรต่างๆเรื่องของการเงิน ส่วนการทำงานมันไม่เป็นปัญหาเพราะว่าลายเซ็นท่านสามารถจะอาจจะแจ้งเวียนได้ มันจะไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าธุรกรรมทางการเงินอาจจะต้องไปที่สถาบันทางการเงินนั้นๆเพื่อท่านจะได้บอกว่าลายเซ็นของท่านขอเปลี่ยนแปลงเป็นลายเซ็นใหม่ หรือบางคนชื่อใหม่ได้ลายเซ็นใหม่ไปอะไรทำนองนี้แหละครับงั้นในช่วงของเทศกาลปีใหม่ผมได้ถือโอกาสนี้แหละครับขอให้เพื่อนๆลองมาทบทวนสิ่งที่ผ่านมาแล้วครับ เพื่อมาเป็นบทเรียนมีข้ออะไรที่ควรแก้ไข มีอะไรที่ควรปรับปรุง มีอะไรที่เราควรจะอุดช่องว่าง กับการใช้ชีวิตประจำวัน วันเวลามันผ่านไปเร็วครับ และมันเอาเวลาทวงคืนกลับมาไม่ได้ นี่คือสิ่งที่มันหมดไปโดยที่บางครั้งเราอาจจะเผลอไป ดังนั้นในห่วงปีที่ผ่านมา ถ้าดีอยู่แล้วก็ดีครับไม่เป็นไร แต่ถ้ามันไม่ดีลองปรับแก้ไขดู ใครที่ยังไม่คิดจะออมเงินก็เริ่มออมได้ครับ มีน้อยออมน้อย มีมากออมมาก อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ออมให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับที่เรามีรายได้อยู่นะครับ หรือบางท่านอาจจะหาอาชีพเสริมก็ลองทำดูครับ ลองผิดลองถูก แต่ลองตามกำลังในศักยภาพของเรา เราอย่าไปเวอร์วัง อย่าไปใช้ระบบการกู้เงิน หลีกเลี่ยงให้ได้ครับ การกู้เงินเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านหลายคนอาจจะต้องเลือก แต่ถ้าไม่จำเป็นย่ออย่าทำเพราะดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงและกว่าจะผ่อนหมดใช้เวลาเนิ่นนาน อีกทั้งเวลาเราจำเป็นอยากจะซื้ออะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะต้องมีต้องใช้ มันก็เกิดผลกระทบในการดำเนินชีวิตแล้วครับ ดังนั้นเก็บออมเงินไว้ หากมีอะไรเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ท่านสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองครับ และที่ย้ำก็คือ ท่านจะต้องช่วยตัวเองเป็นหลัก อย่าคิดพึ่งคนอื่นนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องชีวิตจริงแล้วครับ วันนี้เราอย่านะครับ อย่าไปคิดว่าจะต้องไปพึ่งคนนั้นไปพึ่งคนนี้ ต้องช่วยตัวเองครับ และท่านดำเนินชีวิตด้วยตัวท่าน ถ้าท่านพร้อมจะช่วยคนอื่นได้ก็ช่วยครับ ถ้าไม่พร้อมก็อย่าไปช่วย นี่คือเป็นหลักการแล้วครับ งั้นหลายท่านก็คงจะประสบกับปัญหาประมาณนี้แหละครับ งั้นในช่วงของปีใหม่ผมเองคงจะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พบแต่สิ่งดีๆ พบแต่สิ่งที่มีความสุขทั้งเราและครอบครัวของเราเองนะครับ อย่าลืมนะครับ บุคคลใกล้ตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา เป็นลูก อะไรต่างๆ สิ่งที่ใกล้ตัวอย่าลืมเติมเต็มให้กับชีวิตล่ะครับ เพราะคนที่ใกล้ตัวของเราก็คือความทุกข์ความสุขที่จะอยู่ร่วมกันอย่างนี้แหละครับ บางครั้งชีวิตครอบครัวก็ไม่ใช่จะสุขเสมอ มันก็ปนปะปนกันไป แต่ถ้าท่านเข้าใจในการดำเนินชีวิต มันเป็นเรื่องธรรมดา งั้นขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆครับ ขยันทำมาหากิน ทำกิจกรรมหรือทำการงานที่สุจริต อย่างนี้ก็พอเพียงแล้วครับ อย่าเอาตัวอย่างของคนอื่นมาเปรียบเทียบ หรือเอารายได้คนอื่นมาเปรียบเทียบกับเรา มันทำให้เป็นทุกข์ เราเอาตัวเรานี่ครับ เป็นตัวตั้ง แล้วก็ทำงานในที่ที่เรารับผิดชอบอยู่ให้ดีที่สุด เรารับผิดชอบอะไร ศึกษางานของตัวเองให้ดี เรารับผิดชอบอะไร เรามีหัวหน้า มีเพื่อน มีผู้ใต้บังคับบัญชา เราจะต้องดูแลเขาอย่างไร นั่นนี่คือคนที่รับราชการ แต่คนที่เป็นอาชีพอิสระ แน่นอนครับ อย่าลืมนะ คนอาชีพอิสระ ที่ท่านค้าขายเองอะไรเอง ท่านต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ท่านจะต้องมีสินค้าที่มีคุณภาพ อันนี้สำคัญ งั้นโลกวันนี้โลกโซเชียลรวดเร็วมากครับ สร้างผลกระทบให้กับหลายๆครอบครัวหลายๆท่านด้วยกัน ดังนั้นข้อมูลข่าวสารก็ต้องไว แต่ขณะเดียวกันโซเชียลมีทั้งประโยชน์ มีทั้งโทษ การเล่นโซเชียลโดยไม่ระมัดระวังก็เกิดความผิดพลาดได้เหมือนกัน นั้นหลายสิ่งหลายอย่างนี้มันมีสองด้าน ด้านบวกก็ดี ด้านลบก็ดี นั้นทุกท่านใช้ความระมัดระวังครับในการดำเนินชีวิต ครับ โดยสรุปวันนี้ก็คงจะขอให้กับเพื่อนๆ FC ของพศลายเซ็นแล้วครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตให้มีคุณภาพ และมาสร้างสังคมที่ดีทำให้สังคมเราน่าอยู่แล้วครับ โชคดีทุกท่านแล้วครับ พศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ